โอ้โห กินเป็นบ่ ฮะ กินเป็นบ่
อิหยังปลาไหล
เออ
ครับผม สวัสดีครับ พี่น้องนะครับผม พ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามผลงานนะครับ ในทางช่องแป๊ะ รัมย์เปอร์ลูกอีสานคืนถิ่นนะครับผม
โอ้ย คันว่า
ครับ มื้อนี้ก็เฮาก็ได้มาใส่เบ็ดครับ จากคลิปที่แล้วก็ไปใส่มอง มื้อนี้ครับ แต่ก็ไต่เขียดมาไว้นะครับ นี่ก็ออกมาใส่เบ็ดกันนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ได้ต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ครับ มีทั้งปลาไหล ปลาค่อ ปลาเข็งก็มี พู้นล่ะครับ โอ้ สดคัก พู้นล่ะ โฟง โฟงคัก น้ำนั่น โอ้ พู้น โอ้ ตกดินกินได้ ตกหายบ่ได้กินครับ พู้น ออกจาก โอ้ นี่แหละครับ สด สดจากนานะครับผม นั่น
บ่แม่นว่าบ่กินปลาไหล เราก็บ่กินปลาอย่างอื่น ปลาอย่างอื่นกิน
นี่แหละครับ
แต่ว่าเฮาบ่กินแต่ปลาไหล แม่นบ่เพื่อน
มื้อนี้ก็มีทีมงานมาสมทบมากหน้าหลายตานะครับผม
ครับ
ครับ
มื้อนี้ก็มากับพรานเสือแหละครับ พรานเสือกับเสือป่าแหละครับผม ใส่ละโซ่หน้าโซ่ตานี่จังหน่อยนึง
โอ้ย คือเก่าล่ะครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวข่อยเบิ่ง เดี๋ยวข่อยเบิ่งเด็ก
แล้วก็มี
ศิลปิน
มี
ศิลปินรุ่นเก่า
ช่างรัก
มาพ้อกัน
ซุปเปอร์เซอร์วิสนะครับ รับซ่อม
สวัสดีครับ
ครับผม มอเตอร์ไบค์รีแพร์ ซ่อมมอเตอร์ไซค์
ปรึกษา
เครื่องเบนซินทุกชนิดนะครับผม มื้อนี้ก็มาม่วนนำกัน พูดนะ พูดแล้วอาจารย์นักดนตรีนะครับ
มือเพิ่นกระชัน
พบครับ ไอ้หนุ่มเสียงอ้อน จอห์นคอนเนอร์ พูดนะ บ่ได้พ้อกันมา 2-3 ปีแล้วครับ นานแล้วครับ
ยังคือเก่าอยู่
ยังคือเก่าครับ ครับผม อีกท่านหนึ่งครับ อีกท่านหนึ่งครับ มาจากแฟนคลับมาจากบ้านหนองไทรครับผม สวัสดีครับ พี่เอนะครับ พี่เอครับผม ยินดีที่รู้จักนะครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศสนุกสนานของบ้านเฮานะครับผม ทีมงาน แป๊ะ รัมย์เปอร์ ลูกอีสานคืนถิ่นนะครับ หาอยู่หากินนะครับผม นี่แหละครับ มีความสุขตามแบบฉบับของเฮานะครับเนาะ บ่ต้องไปคิดหลาย
ครับผม หลังน้ำชี
ครับผม นี่แหละ หาอยู่หากินไป ว่างเว้นจากภารกิจการงานนะครับ
ผมจำได้อยู่
ยามเว็นเฮาก็เฮ็ดงานเฮ็ดการไปครับ มันยามแลงเฮาก็หากินหาอยู่จั่งซี้ล่ะครับ หาอยู่หากินไปนะครับผม มื้อนี้ก็อาตาไซน้อยเอวเล็กก็บ่ได้มาครับผม พ่อใหญ่แบงค์สายโหดบ่ได้มา สิบเอกคำเช้าสาแสงก็บ่ได้มานะครับ เอาพ่อใหญ่กำนันหันก็บ่ได้มา พ่อใหญ่ไหวเขาจี้นะครับ บ่ได้มานะครับผม ติดภารกิจกันนะครับผม
โอ้ เต็มอื่น
<laughs> พลาดแล้วครับ <laughs> ทีมงานพลาด ก็ว่าแม่นน้ำธรรมดาบัดใดมันเป็นน้ำอมฤต
เอาใส่หม้อแกงติ
บ่ ใส่ปากนั่นแหล้ว
เจ้ กันนับ ครับผม เทใส่เด้
ครับผม หลังจากที่เว้ามาโดนก็คอแห้งครับผม คอแห้ง คอแห้งครับผม
ไปโทษผู้ใด เจ้าของชงเอง
ขออนุญาต ดื่มน้ำจักหน่อยครับผม
เจ้าของชงเองเด้หัวหน้า ไปโทษน้ำในขวดบ่ได้ได้
ครับ นี่ครับ แนวแซ่บแนวม่วน
เอา
แนวพาแซ่บพาม่วน
สิได้ยามบ่เนาะเบ็ด
นี่แหละครับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเฮานะครับผม มีความสุขสนุกสนานครับ มาหาใส่เบ็ด เอาเครื่องดนตรีมาเล่นพร้อมสร้างบรรยากาศนะครับผม มื้อนี้พิเศษครับ มื้อนี้พิเศษมีดนตรีมาเล่นพร้อม หาอยู่หากินไป พอได้สู่ลูกสู่เมียสู่พ่อสู่แม่กินพุ้นล่ะครับ
มีไหมเนี่ย ดังคนนี้ เสียงดีคนนี้มีไหม
นะครับผม นี่ครับ นี่แหละคือความสุขของเฮานะครับผม
และคู่กันกับนา
อ้วน
คอยเบิ่ง
อ้วน
แก้วตาแก้มหอม
ครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดสุกดีๆ ต้มสดฮ้อนเดี๋ยวสิให้พี่น้อง
คนหาเขาให้เพิ่นเนี่ย
หลังจากที่เฮาได้ ไปยามมานะครับผม ไปใส่เบ็ดใส่กั้งแล้วก็ไปยามมาครับ ได้ต้มสู่กันกินนะครับผม ได้ต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ
ก็เทออก
หาเบิ่ง
เทออกเลย
สดๆ ครับ สดๆ เลย อายทวน
ๆ มีแต่น้ำครับ
ครับผม ใส่ผักกะแยงหอมหุยๆ พุ้นละครับ
นี่มันถูกยังครับนี่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มีหอดปลาไหลนะครับ
เดี๋ยว
ดึงอันออกมาก่อน
คำว่าเกลียดปลาไหลแต่กินน้ำแกง ผมบ่ได้กินน้ำแกงนะครับ ผมได้กินปลาค่อครับ
บ่รู้ว่าบ่กินปลาไหลนะ ก็เลยต้มใส่กัน
ครับ
เอาไปครับ กินเลย
โอ้
นี่แหละครับ วิถีอีสานบ้านเฮานะครับ หากินหาอยากไป หาอยู่หากินไปนะครับผม ในตอนนี้ก็
เดี๋ยวค่อยต้มใหม่ก็ได้
เอาเลยตาม
3 ทุ่มกว่าๆ ครับ เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่านะครับผม ก็
เอาเลย เอาเลย
ได้ต้ม ได้ทำอาหาร ได้
เอาลองอยู่เลย
มาสู่กันกินนะครับผม นี่ละ
โอ้ย เดี๋ยวขอลอง
สด
เนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ
สดปั๊บ ปวด แซ่บ
อร่อย
ส้มปุยลุย
ส้มปุยลุยพุ่นว่ะ
เอาปลาค่อครับ
ปลาค่อจอนคอนปั๊บ ออนซอน ออนซอน
ของมักครับ ของมัก
มาตรฐาน
ปลาค่อ
มาตรฐาน จอนคอนเนอร์
โอ้ย ลืมใส่บีบบักนาวหวดจักบาท
จอนคอนเนอร์ ซาลาไปใส่ครับ ซาลา
ซาลาอยู่โคราชครับ
อยู่โคราช
ซาลาอยู่โคราช
ครับ จอนดู จอนบ่
จักแม่นเลย
อันนี้หาหยังเนาะนี่เนาะบัด
แม่นหยังล่ะอาว
หามีดครับ สิมาปาดบักนาวใส่ ส้มๆ เพิ่นว่า
มีดก็บ่ได้ดึงจักเทื่อดอกในฝักน่ะ
จักซักออกบ่ออกดู ส่วนพุ่น โอ้ ยังแม่นยากหลาย เอ้า
ห้วย คันอีเหลี่ยมขึ้นมานี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนี่
ไว้
โอ้ย
มีดซักบ่ทัน
คันอีเหลี่ยมขึ้นมาก็บอกน้อง
น้องก็สิไป ว้าย ข่อยว่ามันสปาร์ตา บ่ได้มันโมอีตีด
โอ้ นี่ครับทีมงานมาตรฐาน
โอ้ ปา
งวดลงไป
ปาดโมอีตีด เจ้าผู้ใดฝนให้
ฝนเองครับ
ปาด
สดโกโก้เลยครับ
ปานนั้นยังย่านเมียอยู่เนาะ
มา มากินข้าวนำกัน
เมีย
บ่ได้ย่าน
เมียบ่ย่านครับ ย่านแต่ว่า
ย่านแต่มันบ่ห่อข้าวให้
แม่น ประมาณนั้นล่ะ
โอ้ ปวด
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย
ครับ
นี่ครับ
เจ้าสิกินแต่น้ำบักนาวติ เจ้าสิบ่กินน้ำต้มปลาแน่บ่
นี่แหละเพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้า มีแต่แดดกับฝนนะครับผม สุขอยู่ในเมืองคน มีแต่กินกับขี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา กินแล้วก็ม่วนนี่ครับ เฮาก็มีน้ำสำหรับสร้างความม่วนความซื่น
อันนี้บ่ได้เอามาฆ่าผู้ใดดอกครับ เอา
อาจารย์แป๊ะ
เอามาไว้
มาตรฐานของเฮานี่นะครับ
อาจารย์แป๊ะครับ
ครับผม
อันนี้ปลาตัวนี้ต้มได้บ่ครับ
โอ้ อันนี้บ่ได้ดอกครับ
ต้มได้บ่ครับ
ปลาไหลเยี่ยม สุดยอดปลา
เอ้า
นี่แหละครับ
มันบ่ทันตายใส่มันก็ยังโกนเนี่ย ปลาพะยูน
ครับ
ปลาพะยูน
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้ อัน
โอ้ยเนาะ
ทีมงานเฮา
อยากซดหัวเด้
ทีมงานมาตรฐานครับ นี่ครับ วันนี้ก็พี่เอก็มาร่วมด้วยนะครับผม
โอ้ย
ทีมงานใหม่เฮา ทีมงานเก่าๆ เฮาก็ติด
สวัสดีครับ
ครับผม นั่นแหละ ติดภารกิจนะครับ ก็เลยจัดทีมมาใหม่นะครับ นี่ก็พี่จอนคอนเนอร์ ครับผม บ่ได้เจอกันมา 2-3 ปีแล้วครับผม
ครับ
เลยมาหากัน ม่วนเลยครับมื้อนี้
อย่าถ่ายได้ดิ เสียงมุมผู้เดียว
มีกีตาร์ มีหยังมาพร้อมมื้อนี้
ครับ
นี่ก็ช่างรัฐซุปเปอร์เซอร์วิสนะครับ มอเตอร์ไบค์รีแพร์นะครับ ซ่อมมอไซค์ ซ่อมเครื่องเบนซิน ขออนุญาตดื่มน้ำจักหน้อยครับผม
ครับผม
เออ ให้ดื่มน้ำแล้วเจ้าข่อยอยู่เสียงหัวปลา
เพราะเป็นกระแส
โอ้ย กล้องกระจับอยู่บ่ได้ ว่าสิเอาอยู่ โอ้ย ว่าสิ
ซ่อน
อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน
โอ้ย เอา ขึ้นแต่ซ้อน
ทีมงานนี่ต้องฮา มันว่า ไม่ค่อยคักเนาะครับเนาะ
จังซี่แหละครับ
โอ้ นี่แหละครับ พรานเสือ ทีมงานขาประจำ เพื่อนร่วมงานกัน
ครับ
เป็นเสี่ยวกัน เป็นเกลอกัน ขออนุญาตดื่มน้ำจักหน่อย โอ้ ปั๊บ เฮ้ย โอ้ <laughs> นี่แหละครับ พี่น้องเฮา
หมกฮวกเอาไปฝากป้า
อีสานบ้านเฮามันก็ม่วนจังซี่แหละครับ
หัว มันบ่แม่นห่อหมกฮวก มันหัวปลาค่อ
ฝากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ครับ
ฟาดระฆังดังเม้งโลดครับ มีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้เห็น
ให้พี่น้อง
ให้พี่น้องเบิ่งครับ เพราะเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานของเฮานะครับผม
จวดพี่น้อง
ครับผม นั่น จวด เพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวเฮาติดตามผลงานตอนต่อไปเนาะครับเนาะ ครับผมครับ
สวัสดีครับ